วันนี้เสนอเมนู หลนปลาทูเค็มนะคะ นี่นะคะแม่บุ๋มกำลังซอยหอมจ้านี่ปลาทูเค็มของเราก็มาจากมหาชัยนะคะปลาทูเค็มของแท้นะจ๊ะ นี่แม่บุ๋มหั่นหอมก่อนนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาหั่นพริกจ้าพริกนี่เราชอบเผ็ดนะคะ เราก็เลยต้องใส่พริกเยอะๆเลยจ้า ใส่ไปเยอะๆเลย เพราะว่าเราชอบเผ็ดนะคะ นี่ต่อไปก็จะเป็นพริกหยวกนะจ๊ะใส่แค่2 เม็ดพอ นี่นะคะหั่นหอมแล้วก็
สอง
นี่ก็จะเป็น
ขิง
ค่ะ ขั้นตอนต่อไปอะไร
ตะไคร้
ต่อไปก็
ไม่รู้ชะอม
นี่นะคะทำอะไร
เอิ่ม น้ำกะทิ
เทกะทิลงไปให้แตกมันแล้วก็ใส่
พริกที่เราหั่นไป
แล้วก็ปลาร้า
ปลาแม่อีพิมพ์ แล้วก็ปลาทู
ใส่ลงไปเลย
ใช่แล้วก็เดือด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 คุณ ควรก็
แล้วก็
ชะอม
ใส่ชะอมลงไป
เมื่อกี้หนูได้ยินในภาพเมื่อกี้ว่าชะอม
นี่นะคะเสร็จแล้วนะคะ
โอ้โห น่ากินมาก น่ากินมาก
โอเคค่ะ บ๊ายบาย